ผิดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวคุณชายเซิน ข้าขอโทษนะข้าเลวที่สุดข้าขอโทษ
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดเรื่องอะไรอยู่ปล่อยข้าเถอะเจ้าปลอดภัยแล้วก็ต้องรีบไปอ่ะ
อ๋อคุณชายเซินข้าชื่อหลี่ซาน ท่านเป็นคนดี ข้าทำผิดต่อท่านข้ามันเลวมากเลย
เจ้าคือลีซานเหรอ
อืมใช่ ตัวข้า ได้ก่อความผิดร้ายแรงเพราะความโลภของข้าล้วนๆข้าทำผิดต่อท่านทำผิดต่อนายหญิงทำผิดต่อคุณชายด้วย
คุณชายเหรอเจ้าหมายถึงใคร เจียเป่า เจ้าหมายถึงเจียเป่าเหรอ
ฮะ
ลูกเจ้าไม่ใช่เหรอเขาไม่ใช่ลูกเจ้าเหรอ
ฮะ โอ้เขาไม่ใช่ลูกข้า เขาเป็นลูกของซูหลานเขาเป็นลูกชายของท่าน
เจ้าพูดความจริงมา
เออตอนนั้นข้าเสียพนันครั้งใหญ่ ข้ารีบไปที่โรงหมอเพราะเมียกำลังจะใกล้คลอดแต่เมียข้าก็เสียไปตอนที่นางคลอดลูก แล้วข้าก็เห็นพี่เลี้ยงของท่านมารับนายหญิงซูหลานพอดี ข้าก็เลยเกิดความคิดชั่วร้ายตอนนายหญิงซูหลานอยู่คนเดียวกำลังคลอดลูกเนี่ย ข้าร่วมมือกับหมอให้เขาขู่ท่านข้าพยายามหาเงินมาใช้หนี้ก็เลยทำแบบนั้นน่ะ
หมายความว่าเด็กคนนั้นเป็น
เด็กคนนั้นเป็นลูกของท่านเขาไม่ใช่ไม่ใช่ลูกข้าไม่ใช่ลูกข้านะโอ้
เดรัจฉาน
โอ้ โอ้
เจ้ากล้าดียังไงฮะกล้าดียังไง
โอ้ยโอ้ยอย่าอย่า
ข้าจะตีเจ้าให้ตายตีให้ตาย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยข้าขอโทษ
ตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตาย
ข้าขอโทษข้าผิดไปแล้ว โอ้ยโอ้ย
ข้ามีลูกชาย ข้ามีลูกชายแล้ว
อืม เป็นเด็กดีนะ เจียเป่า เจียเป่า เจียเป่าเจียเป่า เด็กดี เจียเป่าเด็กดี
ปอฉี
อ๋อ
ทำไมมายืนอยู่ข้างนอกล่ะ
เจ้าซักผ้าอยู่เหรอให้ข้าช่วยนะ ทำไมต้องมีเสื้อผ้าผู้ชายล่ะ
ข้ากำลังทำการค้าเล็กๆเพื่อหาเลี้ยงปากท้องแต่เจียเป่ายังเด็กเกินไปข้าต้องดูแลเขาตลอดเวลา ข้าเลยรับซักผ้าให้คนอื่นนะ
อ๋อ มันเป็น ความผิดข้าเอง
สุหลานเจ้าพูดกับใครอะ เสินป๋อฉี หญิงกล้ามาที่นี่อีกเหรอออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อฮะ
เจ้าอย่าให้ข้าต้องเอาไม้มาตีเจ้านะ ขจัดให้เลย
อย่าโตโต เขาไม่ได้มาร้าย
สุหลาน เขาหลอกเจ้าตั้งหลายครั้งแล้วออกหน้าแทนทำไม ยังไม่ไปอีก นี่เดี๋ยวข้าตีนะ
อย่าโตโตเอาเสื้อผ้าเข้าไปข้างในทีนะ
สุหลาน อืม อืม
ปอฉี ท่านอยากเข้าไปดื่มชาหน่อยไหม
อืม
ขอบคุณ งั้นข้าขอเข้าไปนะ
นี่ เฮ้ย ข้ารู้ว่าเจ้าใจอ่อน เฮ้ย
เจียเป่า หืม หืม
<laughs> ว่าไง
นี่ เจ้าได้เจอแล้วก็คุยกับเขามากพอแล้วตอนนี้ไปได้แล้ว
โตโต ข้าอยากคุยกับป๋อฉีเป็นการส่วนตัวได้ไหม ขอเวลาให้เราเดี๋ยวสิ
เจ้าอยากให้ข้าไปเหรอ สุหลาน
เออ ข้าไม่เป็นไร
เอางั้นก็ได้ ข้าจะตักเสื้อผ้าให้ ส่วนปอฉีข้าขอเตือนเจ้านะถ้าเจ้ารังแกสุหลานข้าจะถลกหนังเจ้าซะ ฮึม ฮึม
ปอฉีข้าจะไปเอาชามาให้
สุหลาน ให้ข้าทำนะ สุหลาน นี่
ขอบคุณ
เรื่องอะไร ตั้งแต่ที่เราสองคนแต่งงานกันข้าไม่เคยชงชาให้เจ้าเลย คงเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ต้องอยู่กับข้า
คือว่าข้าจำอะไรไม่ได้เลย ยกเว้นความเมตตาที่เจ้ามีให้ข้า
ความเมตตาเหรอ ข้าจำไม่ได้ว่าเคยทำดีกับเจ้า ข้าต้องทำอะไรบ้าง ถึงสมควรมีภรรยาแบบเจ้า ข้าไม่ได้ถนอมเจ้าเลย ยังไงซะ ดูเหมือนการดูแลเจียเป่าคงจะเป็นงานที่หนัก
เจียวเป่าเป็นเด็กดี เขารู้ว่าชีวิตโหดร้ายกับข้า ดังนั้นเขาจึงไม่เคยงอแงเลย <laughs> จริงสิ เจ้าอยากอุ้มเขาไหม
เออไม่เป็นไรสุหลาน ข้าแค่อยากเห็นเขา เจียเป่าเจียเป่า ดูสิ เขาเหมือนเจ้ามากเลยอ่ะ เขาช่างเป็นเด็กที่น่ารักมากพนันเลยว่าเขาต้องเป็นหนุ่มหล่อแน่